กฎของนิวตันในสัญกรณ์เวกเตอร์ อันนี้เป็นการเขียนกฎเป็นเรื่องการเขียนกฎของนิวตันในรูปแบบของเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเวกเตอร์เนี่ยเวลาเราเจอในหนังสือเนี่ยปกติเขาจะนิยมเขียนกันอยู่สองแบบ เขาจะนิยมเขียนแบบเป็นมีลูกศรอยู่บนหัวแบบนี้ หรือไม่ก็จะเขียนตัวหนา ซึ่งที่สังเกตเนี่ยจะพบว่าการเขียนแบบตัวหนาเนี่ยจะพบในตำราเป็นส่วนใหญ่ ส่วนการเขียนแบบลูกศรเนี่ยจะพบเวลาเราเขียนบนกระดานดำหรือเขียนในกระดาษ เพราะว่ามันจะเขียนง่ายกว่าการเขียนเป็นตัวหนาตัวโบ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยก็แทนเวกเตอร์ A โอเค ทีนี้เรารู้ว่าการ diff ความเร็วเนี่ยได้ความเร่ง อันนี้ก็คือ A เนี่ยก็คือเวกเตอร์ความเร่ง V ก็เป็นความเร็ว ซึ่งจริงๆแล้วความเร็วเนี่ยก็คือการ diff ของตำแหน่ง นั้นเวกเตอร์ r เนี่ยก็เป็นตำแหน่ง โอเค นั้นจริงๆแล้วความเร่งเนี่ยก็คือการ diff เทียบกับเวลาสองครั้งของตำแหน่ง โอเค ทีนี้ถ้ามีสามแกนเนี่ยเราก็เขียน อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เวกเตอร์แล้วเพราะว่าถ้าห้อย x y z แบบนี้มันจะเป็นในแนวแกน x แกน y แกน z มันเป็น component แล้ว โอเค ก็ถ้าเป็นสามแกนก็จะเขียนได้แบบนี้ ทีนี้จากกฎของนิวตันเนี่ย แรงเท่ากับมวลคูณกับความเร่งเนี่ย อันนี้ถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์ notation ก็จะเขียนได้แบบนี้ เห็นว่ามีลูกศรเวกเตอร์อยู่ นั้นเราสลับกันก็จะเป็นแบบนี้ นั้นเราเอา A ความเร่ง A จากอันนี้มาใส่ มันก็จะกลายเป็นอันนี้ โอเค นั้นอันนี้ก็เป็นการเขียนกฎของนิวตันในแบบ vector notation ซึ่งมันยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีก เช่น เวลาเราเขียนเป็นแบบเวกเตอร์เนี่ย เรามาสามารถมาวิเคราะห์ได้ เช่น สมมุติว่าเราดูจากรูปนี้เนี่ย เราจะเห็น curve trajectory ที่เป็น เป็นอนุภาคและเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งๆแบบนี้ ซึ่งเราต้องมาพิจารณารูปใหม่เป็นรูปนี้ จะเห็นว่ามันจะมี วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็ส่วนต่างของ วี หนึ่ง กับ วี สอง คือ เดลต้า V แล้วก็เป็นส่วนต่างที่เป็นองค์ประกอบ ถ้าแบบนี้ก็คือแบบตั้งฉาก แล้วก็แบบนี้ก็คือแบบขนาน โอเค นั้นมันจะประกอบด้วยส่วนต่างของ V เนี่ยมันจะประกอบด้วย เดลต้า V เนี่ยมันประกอบด้วยแบบขนานแล้วก็แบบตั้งฉาก ซึ่งความเร่งเนี่ยก็เท่ากับดิฟความเร็วเทียบกับเวลาก็เป็นสมการนี้ แล้วก็ถ้าเราพิจารณาจากรูปเนี่ยจะพบว่าเดลต้า V ตั้งฉากเนี่ยมันเท่ากับเดลเดลต้ามุมเซต้าเนี่ยคูณอยู่กับ V โอเค ฉะนั้นถ้าเป็นความเร่งแบบตั้งฉากเนี่ยมันก็จะเท่ากับเดลต้าเซตา v ส่วนด้วยเดลต้า t ซึ่งเราเขียนใหม่ดึง v ออกมาเราก็จะได้เป็นอันนี้ โอเค แล้วก็จาก v เท่ากับ s ส่วน t เนี่ยนั้น s เขียนใหม่เนี่ย s เท่ากับ vt แล้วเรามาพิจารณาใหม่ มาพิจารณารูปนี้ จะพบว่าเซตาเนี่ยเท่ากับ s ส่วน r เพราะว่ามันคือส่วนโค้ง arc เนี่ย arc s เนี่ยส่วนด้วย r เห็นว่าถ้าให้ s น้อยๆ arc น้อยๆเนี่ยเซตาก็จะน้อย เพราะว่ามันก็จะมีมุมน้อยไปด้วย นั้นเราเขียนใหม่เป็น s เท่ากับ r เซตาหรือเซตาเนี่ยเท่ากับ s ส่วน r อันนี้เราพิจารณานี้เพื่อเห็นที่มา ฉะนั้นเซตาเนี่ยเท่ากับ s ส่วน r แต่ว่านี้เราเป็น r ใหญ่ r ใหญ่นี่ก็คือรัศมีของมองมองรูปนี้ว่าเป็นมันเคลื่อนที่รัศมีวงกลม นั้นมองเป็น r ใหญ่อันนี้ นั้นเซตาก็เท่ากับ s ส่วน r ก็ข้างล่างก็เป็น r ใหญ่ แล้วจากสมการนี้ s เท่ากับ vt นั้นเราก็แทนไปว่า v delta t โอเค นั้นเราก็จะได้สมการนี้ แล้วบรรทัดต่อมาทำอะไร เราย้ายข้างเฉยๆนั้นก็จะเป็นเซตาเดลต้าเซตาส่วนเดลต้า t เนี่ยมันเท่ากับ v ส่วน r อันนี้ แค่ย้ายย้ายสมการ จากข้างบน มามาจากสมการข้างบน ก็จะได้สมการนี้ แล้วเรา นำสมการที่สองไปใส่ในสมการที่หนึ่งอันนี้คือสมการที่สองไปใส่ในสมการที่หนึ่ง อ่า สมการที่สองไปใส่ในสมการที่หนึ่งโอเค นั้นเดลต้าเซตาส่วนเดลต้า t เนี่ยเท่ากับ v ส่วน r นั้น a ก็คือความเร่งเนี่ย แบบตั้งฉากเนี่ยมันจะเท่ากับ v คูณอยู่กับ v ส่วน r นั้นมันก็คือ v กำลังสองส่วน r นั้น a เนี่ยมันก็เท่ากับ v กำลังสองส่วน r อันนี้ก็เป็นสูตรของ centripetal acceleration โอเค แล้วก็จบประมาณนี้ โอเค งั้นอันนี้เราก็จะได้ เราได้รู้ที่มาของสูตร v กำลังสองส่วน r ด้วย แล้วก็ได้รู้จักกับเรื่องของ กฎของนิวตันในรูปของเวกเตอร์ก็คือ vector notation ด้วย ก็จะ ประมาณนี้ครับ